<laughs> อย่างนี้ก็ได้แล้ว
เอ้ย
เอาไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยเมื่อกี้ตัวกูแม่ง
อะไรของมึงวะเอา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 ไอ้เหี้ยมึนนะวันนั้นมึนนะไป
อ่ะอ้าว เอา
เอาเอา
เอา ว้าวแดก
เอา เหี้ยอะไรเนี่ย หนึ่งสองสามกดแม่งเลยไอ้ เหี้ยเคกระเด็นเลยเอาเหี้ยติดตามหนีดิเหี้ยรออะไร
เอา ตำรวจแตก เอาสนามเด็กเล่นเอาเฮ้ยเดี๋ยวแม่งนอนอยู่
ชนให้หมด มี
แม่ง
คู่เกย์ยี่มันคู่เกย์นี่วะ
สุดดีตบทิ้งแปะไปละ ไปสิล้อพอกันหรือไม่ล่ะ เฮ้ย อุ้ย เอ้ย เดี๋ยว อุ้ยโอ้ยเหี้ยมันเด้งเลยสัส เฮ้ยกูอยากไปข่าวนั้นน่ะ กูอยากไปข่าวนั้นน่ะ
โอ้ได้เลยเพื่อน
จัดไป
นายอยาก adventure กับเราใช่ไหมจัดไปเพื่อน
กูอยากไปไอ้อะไร
สำรวจเส้นทางไม่ต้องแล้วไปเลยไอ้เหี้ยเฮ้ยทางนี้ก่อนทางนี้
เขาเรียกว่าอะไร
นี่ กูไม่ตามถนนหรอกไอ้เหี้ยเราต้องไปแบบ
เอเวอเรสต์
adventure
เอา
เอาไอ้เหี้ยกระเด็น
กูอยากไปเอเวอเรสต์
จังหวะอย่างเงี้ยมึงควรถ่ายไว้นะนัดไอ้เหี้ยจริงๆว่ามึงต้องไป adventure กับกูถึงกับมัน
โอ๊ย
ไอ้เหี้ย
เหี้ยฟันล้มเลยเหี้ย
ไอ้สุด
ไปจุดมุ่งหมายเราคือเอเวอเรสต์เฮ้ยเหี้ยรถใหญ่
มาไป อุ้ยเหี้ยอย่าเบียดกู
กูไม่ได้เบียด
คิดว่ารถมึงแซงกูได้เหรอไอ้วันกูไปแล้ว
เอาไปไหน เอ้ยเดี๋ยวต้นไม้เหี้ย เอากูรอดหมดเลย
ตามเฮียไม้น้อง
ปั๊บกูอยู่ไหน
เอออุ้ยเหี้ยรถกระเด็น
อยู่ไหนวะ
รอจอดรอกันหน่อย
โอเค
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮียมาเป็นจิงโจ้เลยสัตว์
ไป
เฮ้ยเฮีย เฮ้ยเฮียใจเย็นไอ้สัตว์ โอ้ยเฮียนี่เหินมาซะขึ้นทางนี้เลยเชื่อกูได้อยู่แล้วรอด
อยู่ไหนวะ
อย่างเงี้ยอย่างงี้ตามมาตามมาตามมาเฮ้ยน้ำ
เฮ้ยเอา ไอ้เหี้ย มึงบอกกูช้าไป รอจมไปเลยมาบอกตอนกู
ลืมบอกว่าข้างหน้ามีสะพานนี่ ข้างหน้ามีสะพาน
เบรกไม่อยู่แล้วแหละไอ้เหี้ยมึงบอกขนาดนั้นอะ
ไอ้สัตว์ กูตอนแรกกูเกือบเบรกกูเกือบลอยไอ้เหี้ย
กูเลย
เกือบแล้วเกือบแล้ว
อะ มารับหน่อย เออนั่นเห็นไหมเห็นไหม
โอ้โหนั่นไงเขานู้นไงเขานู้นไงเขานู้นไงแต่แล้วไอ้เหี้ย
อุ้ยโอ้โห
เหี้ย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  เหี้ยเหี้ยต้องรอดต้องรอดต้องรอด
เฮ้ยอย่าเร่งอย่าเร่งอย่าเร่งเบาๆเหี้ยโดนร่วงน้ำลงน้ำนะมึงรถไฟด้วยเอานะ
กูเร่งหมดอะ จังหวะเนี้ย เบรกไอ้เหี้ยโอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยรอด
รอดเนี่ยละสเต็ปกูสูงเอ้า
เอา ไอ้เหี้ย คุย เดี๋ยว
ไอ้เหี้ย
ที่จะรอดก็รอดนะไอ้ที่จะรอดไม่รอดนะสัส
กูรอดมาอย่างไกลไอ้เหี้ยมึงมาจบตรงนี้เลยนะไอ้สัตว์ แบบนี้ รอดมาทำไมวะไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ฮะ
เดี๋ยว เอ้ยเหี้ยตีไม่โดน
ฝั่งโน้นไอ้สัตว์
วืดวืดวืดโอ้โหเหี้ยปิวเลยสัส
เอา ชิบหายติดตามไปแล้วกู เฮ้ยเหี้ย
มาสิไอ้เหี้ยมาถอยหลัง
เดี๋ยวค่อยมา
เอาไอ้เหี้ยเมาเดี๋ยว
เฮ้ยมันคุยใส่เรา
อ้าวอ้าว เอ้ยเอาเมาแดก
เอา ไปเฮ้ยไอ้เหี้ยปล่อยมาเลยไอ้สัตว์ตำรวจจะล่อเราแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยตำรวจยังไม่เห็น
เดี๋ยว
เอ้ย
เอาไอ้เหี้ยรถคว่ำเลย
เดี๋ยวป้าเอาป้ารีบ
ไป
เราช่ำชองเดี๋ยว
Adventure
ข้างล่างอ๋อไอ้เหี้ยนึกว่าน้ำ
Adventure Adventure
โอ้ชิต
เฮ้ยเหี้ยรอด
เฮ้ยไม่เป็นไร ไปตรงไปตรงไป
กูเมพอแล้วเนาะ
<laughs> ตรงไป กระบอกแดงเนี่ยไอ้เหี้ย เอาทำไมกูชี้ไม่ได้ นู่นนู่นบนนู่นบนนู่นบนนู่น เฮ้ยโอ้โหเดี๋ยว
โอ้ นัดกูเรามาผิดว่ะ เราได้อยู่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  เราได้อยู่นะ
เดี๋ยว
เอ้ยพลาดไปนิดพลาดไปนิด กูเปลี่ยนทางเลยไอ้เหี้ย
ขึ้นไม่ไหวนะมึง ให้กูเรียกไอ้
ดูดีกว่า
มอไซค์ลำบากกูไหมเฮีย
ไม่จำเป็นไม่จำเป็น วิบากไอ้สัตว์ นี่
เฮ้ยนู่นนู่นนู่นเฮ้ย
กูบอกแล้วเอ้ยเหี้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ย
โอ้ทับกูไอ้สัตว์ มาไซเวทอะไรไปเพื่อนเอาขึ้นเอาเดี๋ยว
อ่ะโอ้ยเหี้ยขึ้นถึงนี่ก็
ไป เอาอย่างนี้เลยเหรอ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เฮ้ยเหี้ยเฮ้ย
กูลงแป๊บกูเสียว
ไม่
มาตั้งหลักก่อนเลย
ได้ได้ได้แล้ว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 มาเร็วๆขึ้นเร็ว
โอเค เฮ้ย
เตรียมมีดฟันเลยสัตว์
เดี๋ยวใจเย็น
วิ่งรถแรงไอ้เหี้ย
Danger danger
แดงเจอ ต้องไปแล้วล่ะ
danger
ต้องลองแล้ว
เฮ้ย อย่า no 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 เร็วช่วยซ่อมป้ายหน่อย
สองพอมึงอะ
จัดไป ว้าว
ไปคลิปเลยไปนัดขึ้นมอไซค์ดิ
อุ้ยจง
เขาจะขี่ลงไปด้วยกัน
เกือบล่วง
เราจะขี่ลงไปด้วยกันเนี่ย
แล้วก็กระโดดนะ
เออไป
ฮะอ๋อล่วง
อุ้ยเหี้ย
ล่วง กลัวเสียว
ยิงแล้วกัน
เสียวตก
เหมือนเดิม
กระโดดหรือไม่กระโดดเดี๋ยว
ไปละ
อุ้ยเกียร์กลางโลกไปสัตว์
กระเด็นกระเด็นเอาอีก
เฮ้ยเดี๋ยวย่อไงวะอ๋อย่อได้ละ
เฮ้ยเราเห็นล่มเราต้องทำยังไงเราต้องสอย
ไม่โอ้ยโอ้ย โอ้ยอย่าเดี๋ยวอย่าโอ้ยเกียเดี๋ยว
สอย สอย
ไม่ได้แดกกูแล้ว
มันเป็นหลักความจริงเนี่ยเราเห็นลมเราต้องสอยเอาล่วงเขาเอาไอ้เหี้ยมาเป็นสวนสยามเลยสัตว์เอาตาย
ไม่ได้แดกกูแล้ว เฮ้ยเราเจอของดีเฮ้ยกูลงมาเจอของดี แป๊บ
อะไรวะ
เบรกเดี๋ยวเบรก
เจออะไรวะ
เอ้ย
เจออะไรวะ
ถอนดิถอน ฮะ กูเจอสิ่งที่เรียกว่าใบพัดเดี๋ยวกูรับเพื่อน
โหอย่าเลย รู้จุดที่กูอยู่แล้วมึงน่าจะรู้
ไหนวะ
โอ้เชด
เดี๋ยวกูไปรับเพื่อน
โอ้เชด เขา
ซาร่า <laughs> ภูเขาซาร่าเอ้ยไม่มี
ไม่ใช่สาหร่ายพ่อ กูแบกิวเฮีย
มีแต่ทะเลทราย เดี๋ยว <laughs>
จุดไฟเรียกเขา
จุดไฟเลยเหรอ
จุดไฟเรียกเขา
อือหือ อย่างนี้นี่กูลงเลย
จุดไฟเรียกเขาแล้ว
กูลงเลย
จุดไฟเรียกเขา จุดไฟเรียกเขาแล้วเอ้ยเขียว
โอ้
จุดไฟเรียกเขา
โอ้ยเอ้ยไม่โดนไม่เป็นไรเลย
จุดไฟเรียกเขา
แป๊บกูกิ้งเดี๋ยวกูกิ้ง
เขาลงมารับเราแล้วเขาหายไปไหนแล้ว
ไอ้เหี้ย
เอาเฮียไปด้วยแล้วกูไปด้วย
ตาย เหี้ย
เราเห็นนายโอ้ยเฮียล่วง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 
แห วโอ้ยโอ้ย โอ้ยทำไมโอ้ยลงอีกแล้วสไลด์บ่อยชิบหายเลยโอ้ตาย
ไอ้เฮียเป็นขี้เลยกลิ้ง อยู่ที่บนเขานั้นเวลาที่วิธีการลงที่ถูกต้องนั้นเราทำอย่างนี้ ขั้นแรกเราต้องหาเนื้อที่ชันที่สุด จากนั้นเราก็กระโดดแม่งเลย
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง เอาไอ้ยี่กูไม่ได้กระโดดไอ้ยี่กูลื่น
เรารอดแล้ว เรารอดแล้ว
นั่นรอบเลย โอ้ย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 แค่นี้ก็กิ้ง
อยู่บนดินน่ะ
อ๋อ
ไปเลยที่รักเราจะขึ้นไปบนเขาในครั้ง
ขึ้นอีกแล้วเหรอ มึงรถคนเดียวไม่ได้เฮีย เดี๋ยวรถไฟอย่าพึ่งมึงรีบๆไปเลยรถไฟสัตว์ กูเลยโอ้ยโอ้ยรถไฟรถไฟ
ไหนรถไฟเหรอ
รถไฟ เดี๋ยวโอ้โห อีกนิดเดียว ค่อนข้างอันตรายอะเดี๋ยวมา
จะโยนทิ้งไงรถคันนี้เอ้า
ไฟฉายโอ้ย เดี๋ยวโอ้ยไอ้เหี้ยสวนสยามพารากอนนี่โอ้โห
โอ้โห
ไอ้เหี้ยแล้วกูขึ้นมาตั้งนานโอ้โหไอ้เหี้ยสไลด์ไม่จบเลยสัตว์กูว่าเข่านี่แม่งอันตราย
กูต้องเอามอไซค์ขึ้นไปเนี่ยอีรถกูเดินไม่ได้แล้วเนี่ย
อ๋อเอาอีกแล้วกูลื่นอีกแล้ว ลื่นอีกแล้ว เอ้ยยาโอ้ยพอ เหี้ยโอ้โหตายเหอะ
มันเลื่อนขึ้นไป
เอาอีกแล้ว
โอ้ทับกู
โอ้ยตาย
นะนะไปไหนล่ะ
ไอ้เหี้ย อะไรวะไอ้สัส
นะ นะไปไหน นะนะไปไหน
ไอ้เหี้ย ตัวเหี้ยเลยหักกูไอ้สัส โอ้โห
มือทักไปแล้วกูตัวมันแล้ว
จะดู ไปแล้วกิน เอ้ยอย่า
หยุดใช่หยุดมันให้ได้หยุดมันให้ได้ปั๊บหยุดมันให้ได้ปั๊บหยุดมันให้ได้
<laughs> เฮ้ยไอ้เหี้ยขึ้นเขามันอันตรายเกินโอ้ยเอาอีกแล้ว พอ
อยู่แล้ววันนับเนี่ยกูไม่เคยเห็นใครเขาออกทริปกันอย่างนี้
เอาเราแหวกแนวไงเหี้ย
ขึ้นเขาแล้ววิบากกับสัตว์ แน่นอน
เฮ้ยไปดูพระจันทร์เถอะกูไม่ไปแล้วหาครูฝึกไอ้เหี้ย
ไปดิไป
ดูพระจันทร์ดีกว่าฮะเฮ้ยอย่าทำเรื่องอย่างนั้น
โอ้พระเจ้าสวยสัตว์
ไม่เร็วๆก่อนที่พระจันทร์ไม่ใช่ถูกแล้วพระจันทร์จะหายไป
เหมือนมึงเมาเอ้ยเอ้ย
มึนอะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยไอ้เบรก
เอ้ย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 หยุด
โอ้
มันหยุดมันหยุดมันหยุดอันนี้โอเคได้อยู่
เร็ว จะบ่ายจะตีหนึ่งแล้ว
จะบ่ายจะตีหนึ่งแล้วคืออะไรวะ
เฮ้ยเรามาออกกำลังกายข้ามวันดีกว่าเฮียว่ากูลงเดินดีกว่าเนี่ย
กูว่าขึ้นไม่ได้
ไอ้เฮียลงเดินเฮ้ยไอ้เฮียโอ๊ยมันยากอย่างงี้ทำไมมันยากอย่างงี้โอ๊ย
คลิปต่อไปของเราจะเปิดตรงนี้เว้ย
เดี๋ยวเฮ้ยมึงใจเย็นเดี๋ยว
แล้วก็พุ่งลงมาเลย
อย่าพึ่งสิกูลงแป๊บไอ้เฮียเสียว คลิปนี้ยังไม่จบเลยสัตว์ไม่จะเอาคลิปต่อไปแล้วไอ้เฮีย ออกกำลังกายยามเช้าเร็ว
เช้าไปแล้วไอ้สัตว์
เฮ้ยเนี่ยปั๊บ เฮ้ยไม่ใช่เอาอย่างกูดิเดี๋ยวเอาอย่างกูแล้วเอาพร้อมกันอ่ะ
กลัวครั้งเดียวพอไอ้
เคยเห็นนี่เปล่าโอ๊ย <laughs> ไม่ใช่นี่ อันนี้เคยเห็นเปล่า
ไอ้เหี้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นกูไปแล้วกูไปอยู่แล้ว
เฮ้ยไม้ฟาดตูดเด็กเลยด้วย ไม้หวดเด็กเลยด้วยเอา
ชนแม่ง
อันนี้เร็วมาออกกำลังกายไอ้เหี้ย เดี๋ยวอย่าเพิ่งดิเหี้ยมึงใจเย็นดิเดี๋ยว
ไปขึ้นรถ
โอ๊ยเอา อย่างนั้นต้องอ่อนเลยเหรอ
เหี้ย รถมันหนักรถมันหนักแล้วเขาเอา
โดนเลียนเหรอ
มอไซค์กูบัก มอไซค์กูบักนะ
เอาจิบหายแล้ว
นั่นมอไซค์กูบัก
เอา
นั่นเอาโอ้พูดตัวเลยเอา กูจำได้เลยอ่ะกูไปเล่นไก่บอลแล้ว
อุ้ยเหี้ยเว้ยกูลวงยายกูลวง
เอาไอ้เหี้ย กูรอด
โอ้
กูรอด
ไอ้เหี้ย ไอ้
กูรอด
ชิบหายแล้วเราต้องสอยล่ม
อุ้ยเหี้ยเอาไอสัตว์ตายกูล่วงแน่
เนี่ยล่มมันไม่เป็นไรเลยอะ
ล่วงแน่ล่วงแน่มึงไอสัตว์
ใส่นกได้แล้ว เฮ้ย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 ไอ้เหี้ย อีกนิด
If you want to be my boy, lick my pussy for my joy. Lick it up, lick it down, lick my pussy all around. Here I am, I'm your girl, do me right, be my man, fuck me hard, fuck me well, I'll be nice. I'm your